อืม โอเค ไปบุ โอเค ก็ กาเวนเจอร์ ผมไม่ได้แตะ Okw รู้สึก ออโตแมท Okw ครั้งสุดท้ายก็น่าจะเท่าไหร่นะ เดือนที่แล้วป่ะ ที่ลงช่องนี้เท่าไหร่วะ สามเดือนที่แล้วป่ะ หรือเดือนที่แล้วเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว มาออโตแมทลงเฉยๆ บิวที่จะเล่นเป็นสองโวคูบูนะ ซึ่งบิวนี้บอกเลยว่า คือผมอ่ะไม่ไม่เป็นคนที่ไม่แนะนำบิวนี้ เพราะว่า firepower ในช่วงต้นเกมมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก ทำให้ตัวภาระทั้งหมดอ่ะมันจะอยู่ที่ตัวคูบูแค่คันเดียวเลย ซึ่งถ้าเกิด ต้นเกมเราทำคูบูแต่เราทำพลาดท่าเผลอทำคูบูโดนอ่าโดนลุมเยงแตกได้เนี่ย คือเกมแทบจะพังเลย สำหรับบิวนี้ ผมเลยแนะนำว่าถ้าจะเล่น jaeger เลยแนะนำเป็นสามวกสามวก jaeger ยังจะดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวมา โชว์ให้ดูแล้วกันนะว่าจะเป็นไง สังเกตว่าตัว คูบูผมจะ aggressive คือคือจะต้อง ทำเกมตั้งแต่แรกๆเลย ซึ่งอันนี้ผมจะแทะแล้วแม่ซึ่งถ้าเกิดเป็นกรณีพวกทหารพวกเนี้ย ถ้ามันไม่กำบังเขียวหรือกำบัง ถ้ามันไม่กำบังเขียวนะ คือกำบังเหลืองก็ยังยิงกู้ได้ มัน โดนคูบูแทะจะเป็นสภาพนี้หมด ซึ่งถ้าดูโดนคูบูแทะสภาพนี้เนี่ย คือเราแบบ ฐานเราจะง่ายขึ้น เวลาสู้เนี่ยฐานเราจะง่ายขึ้น บวกกับระยะมองจากคูบูเนี่ย มันจะทำให้เราทำเกมได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ยังอธิบายได้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวพอเกมเดือดๆแล้วมันก็จะเกิดอาการไมค์เงียบตามปกติ ซึ่งถ้าถามว่าตอนถ้าเกิดคนที่โดนคูบูวิ่งยัดเนี่ยจะทำไงดีก็ กับระเบิด ช่วยได้ นี่เราตัดสินใจวิ่งขึ้นกลาง ยิงกู้ไป ก็เทคอัพ ไม่โค อ่ะ นี่ก็ยัดบ้าน ยัดบ้านจากตำแหน่งที่ตัวเองได้เปรียบนะ บอกก่อน เอาไง แทะต่อ เรียบร้อย สังเกตว่าบู หัวควย ถ้าอยู่ในมือคนเล่นเป็น กับ ก็ ซี พี หนึ่ง jaeger อย่างที่บอกอะ บิวนี้บิวนี้อยู่ที่จะจะจะตายหรือจะรอดอยู่ที่คูบูคันเดียว เล่นกับอังกฤษอเมริกาบิวนี้จะโอเคมาก แต่ว่าอย่างที่บอกคือคุมเหนื่อย จะสังเกตว่าคือผมทำเกมเละเทะเลยตอนเนี้ย เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวทำการปลดในส่วนของเทคพยาบาลก่อน ปึ๊บ นี่ประทับ cover เรียบร้อย เพราะว่าศัตรูเขาจะวิ่งมาจากรูนี้ประจำ ถ้าใครที่ถ้าคนคนที่เล่นด่านคอร์โรสบ่อยนะ กับระเบิดหนึ่งลูก กันเทพ นี่ไม่ทันแล้วก็ปล่อย ปล่อยไปปล่อยไปนะปล่อยไป นี่ก็วิ่งไปช่วยเขาหน่อย ไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้อง เรียอยู่นู่นไม่แล้วตอนนี้เราได้น้ำมันคู่นะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด เอาไงเอาไง ก็ปืนกลหนึ่ง เดี๋ยวก็ทำการเทค พอเขาไปแล้วเขาขึ้น เทคอัพนะ นี่สตุ้มผมเตรียมเตรียมเอาสตุ้มไปขึ้นขึ้นด้านนู้นละ ก็โวกโวกไปแฟงหลัง จริงๆจะไอ้ปืนกลกระบอกที่สองจะออกไป jaeger ได้นะ ได้หมด นะ แล้วก็คูบูไปแทะ กับระเบิดหนึ่งลูกด้วยความเท่ สวัสดีเพื่อน นี้คูบูเราเจ็บทำไงก็ถอยไปซ่อม อันตรายถอย ก็ jaeger อีกตัว นี่อันตรายแล้วก็วางไว้ตรงนี้ เห็นละ We leave for fucking Marchi
I'm ready. Go.
Jaeger เป็น unit ที่มีแล้วมองไกลอยู่แล้วนะ ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ Trigger กูไปยิงกดต่อ นี่ขึ้น cut off กูไปขึ้นบน โอเคถึงเวลาตายแล้ว ไปไปไปบาซูก้ามาเว้ย เทคลัช เถอทำทำไอตัวคูบูตายแต่ก็ไม่เป็นไรมันสำเร็จภารกิจแล้ว คือถ้าคูบูยังไม่ตายใช่ไหมเราก็เป็นตัว free cap ทหารก็ขึ้นแนวหน้าไป อ่ะ retreat เสร็จปุ๊บพับเกมต่อ
Tactics now available to frontline troops.
ไงเพื่อน ก็ take up
Command abilities.
อย่าลืมอย่าลืมรื้อซากรถด้วยนะ นี่บอกไว้ก่อนอย่าลืมรื้อซากรถ นี่อันตรายผมก็ยังไม่เข้ายังไม่เข้า วางกระเบิดไปลูกหนึ่ง ยังยังยัง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล ถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาก็ และเก็ตหนึ่งกระบอก ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา คือยังไงยังไง unit เราได้เปรียบแล้ว เรารู้สึกว่าไอตัว ตัวดีปัญหาว่าออกแล็กเก็ตมันก็บอกได้ จริงๆเป็นไปได้นะควรจะเปิดเปิดตัวแล็กเก็ตก่อนเทอร์เวียด้วยแต่อันนี้ผมผมรีบ tech rush แล้วเดี๋ยวจะ ขอโทษครับ ขอโทษครับ รอแล้วเขตมาก่อน ช่างไม่รู้ทำอะไรก็ไปยึดธงไป เพี้ยว ไม่โดน เพี้ยว ไม่โดนอีกแล้ว บอกตอนแรกเขตเราจะเบอร์มันก็เบอร์จริงอะ ใช้เสร็จแล้ว โอ้ เออ บอกแล้วเขตตอนเราจะใช้มันจะเบอร์มันก็เบอร์ ที่ศัตรูใช้ที่แบบยิงเอาโดนเอาโดนเอา ออฟวิน
Our supply lines have been cut. Americans are making a push.
ลง อยู่แถวนี้แหละ มานะอยู่แถวนี้แหละ นี่ก็เอนเกจ ปึ๊บ ระเบิดมือ โอ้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 นั่นแหละ ช่วงเสียธงเนี่ยคิดมาก ไง ขั้นต่อไปก็ พี โฟร์ ไม่ก็แพนเตอร์ กัน
Move us along. Verify my detector. Stay behind the detector man. Heading to location. Squad, ready to move. Nothing like a trek through the countryside. Driver,
ไปไหนหมด
forward. Established eighteen sound. Enemy Let's get moving. Go! Go! Level for move. Walking around. Driver, let's go. Grenadiers ready. Move us out of here. Ready for advance?
มันกลัวมาก
Reconnaissance in force. Make ready all. Heading to location. Enemy armor! Move!
เรียบร้อย เอาสตัวไปเป็นตัวล่อน่ะ ทั้งกองทัพติดบาซูก้า หนึ่งโซดัส
Proceed forward.
ก็บริแท็บหนึ่ง ดึงปืนกลขึ้น
Get to that position! Move orders. Let's go. Move out! Driver, let's go. Under attack! Counter!
นี้รอ รอดักฆ่า ตอนนี้ตัวต่อไปคือออกแพนเทอร์ ยังไงตอนนี้คือเกมเรานำมาก
Unit ready.
ก็ เอ็ม จี สามสี่
Driver, press forward.
Follow me has a line.
Move us out of here.
ยี่มา
The enemy has
ตัวนี้คือ
supply chain. A resource sector has been isolated.
ถ้าคนกรณีที่คนแบบอยากจะไว้ทหารราบนะ หนึ่งปืนสนาม
Target captured. No enemy contact. Move out. Squad, shut it.
รอซ่อมเสร็จ
Incoming fire! Return fire! Targets! Standing by.
เปลี่ยนทิศแคมป์โอเค
Driver, displaced to that point. Prepared for action.
มีแล็กเก็ตนึกอะไรไม่ออก standby ไว้หน้าบ้าน ช่างนึกอะไรไม่ออก stand ไว้หน้าบ้าน
Proceed forward. Standing by. Support gun deployed.
Crew ready for order. ไอ้สั่งเล่นแบบ static defense ละ คือเขาจะไม่ไม่ขยับ ถ้าเห็นว่าเขาไม่ค่อยขยับนี่คือเขาเล่นแบบ static defense คือไม่ค่อยเคลื่อนที่ ซึ่งถ้าเจออย่างนี้คือต้องต้องการข้อมูลเยอะๆ jaeger จะช่วยได้ ตอนนี้ทหารเราเอาหมดแล้ว อีกฝั่ง Invertech
Get to that position! Ready! Follow me!
นี่ยิง อ่ะ ถอยแล้วก็ขึ้นต่อ
All right, men. Crossing enemy territory, so stay close. Move out! Standing by. Send orders.
เดี๋ยวทิศ
Crew, get ready. Ready! Hold orders!
เชมแมน
Fall back! Abandon position!
อาจจะเป็นสกอต
Immediately.
อาจจะเป็นสกอต
Reconnaissance
ค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นสกอตด้วย
Let's get moving. Squad! Standing by. Move us along. Driver, stop now. Incoming rocket! Maintain position! Move it! Move it! Prepare yourselves!
รอวางบูดี้แท็บ
Get moving! They have moved into flanking position! Forward! Push forward!
ก็ปืนยัด วาง body trap ต่อ ขยันวาง body trap หน่อยนะ
Driver, let's go.
ก็ Panther หนึ่งคัน standby
Receiving new orders. Proceed forward. Under attack!
มี unit สองตัวผมก็อย่าพึ่ง เอาตัวหนึ่งขึ้นไปก่อน ฝั่งเรือเมทิกัน เห็นมีช่องว่างก็เข้าเลย ก็ปืนสนามยิงบ้าน
Run! Do not stop! Ready! Assault and hold! Not engage unless fired upon. Move us out of here.
กันระเบิดหนึ่งลูก กันหนี
Taking effective fire!
ระเบิดมือดัก
Driver, let's go.
เจอระเบิดมือไม่ต้องกลัว ถ้ากำลังเขียวสู้ได้ จบ ประมาณนี้
Cease action. The battle has
สำหรับ อ่าสองโวคูบู เออ จะพิมพ์บอกเขาคงไม่ต้องแล้วแหละ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพักไว้เท่านี้แหละ มาเล่นในพอของปากของคอ